แม่หลังคลอดแม่ให้นมท้องผูกถ่ายยากถ่ายแข็งนานๆหลายวันถ่ายนะคะ ถ่ายก้อนใหญ่มีเลือดเคลือบนะคะ เพราะอะไรแม่แก้ไง ท้องผูกในคุณแม่หลังคลอดหรือว่าคุณแม่ที่ให้นมลูกอยู่นะคะ อาจจะเป็นผลจากฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงหลังคลอดนะคะ หรือว่าสภาวะความเครียดหรือคุณแม่บางคนนะคะ หลังคลอดมาเจ็บแผลนะคะ ไม่กล้าที่จะเบ่งอึนะคะ ก็เลยทำให้คุณแม่นะคะถ่ายแข็งนะคะ หรือว่าท้องผูกได้ รวมถึงพฤติกรรมของคุณแม่เองนะคะ ที่อาจจะกินอาหารที่ให้ไฟเบอร์นะคะ หรือว่ากากใยน้อยนะคะ ดื่มน้ำน้อยนะคะ หรือว่าขับถ่ายไม่ตรงเวลานะคะ หรือว่ากลั้นอึนั่นเอง เหล่านี้นะคะ ก็เลยมีผลนะคะทำให้คุณแม่ท้องผูกได้ หลังคลอดแม่ให้นมท้องผูกแก้แบบนี้ค่ะหนึ่งนะกินอาหารที่ให้กากใยสูงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นผักผลไม้ต่างๆนะคะ ผักก็ยกตัวอย่างเช่นบรอกโคลีนะคะ ผลไม้ก็ยกตัวอย่างเช่นฝรั่งแอปเปิลนะคะมะละกอสุกแก้วมังกร กินอาหารที่มีโปรไบโอติกแล้วก็มีพรีไบโอติกค่ะ เนื่องจากว่าโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกเองนะคะ จะช่วยไปปรับสมดุลในลำไส้นะคะทำให้ลำไส้ทำงานได้เป็นปกตินะคะ ขับถ่ายดีอึนิ่มได้ อาหารที่มีโปรไบโอติกนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นโยเกิร์ตนมเปรี้ยวกิมจิ ส่วนอาหารที่มีพรีไบโอติกนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นแอปเปิลข้าวโอ๊ตหรืออาจมองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีทั้งโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกรวมอยู่ด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกเองนะคะ จะช่วยปรับสมดุลในลำไส้นะคะทำให้ลำไส้ทำงานได้ดีนะคะทำให้ขับถ่ายดีอึนิ่มได้จะทานเป็นไฟเบอร์กล่องเขียวนี้ก็ได้ค่ะ เป็นไฟเบอร์เด็กนะคะ แต่ว่าคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมลูกนะคะ แล้วก็ลูกที่อายุ 6 เดือนขึ้นไปสามารถทานได้นะคะ จะมาในรูปแบบซองแบบนี้ สามารถที่จะผสมกับน้ำหรือนมนะคะ ประมาณ 30 ซีซีคนให้ละลายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดื่มได้นะคะ ถ้ามีปัญหาท้องผูกนะคะ สามารถทานได้วันละ 1-2 ซองได้นะคะ เพื่อช่วยปรับสมดุลในลำไส้นะ ข้อ 2 นะคะ เพิ่มการดื่มน้ำนะคะ ให้ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ประมาณ 2-3 ลิตรต่อวันนะคะ หรือว่าเฉลี่ยประมาณ 8 แก้วต่อวันนะคะ น้ำที่เพียงพอก็จะช่วยทำให้อุจจาระนิ่มขึ้นได้ 3 คือพยายามผ่อนคลายไม่เครียดนะ ข้อ 4 คือเพิ่มการขยับเขยื้อนร่างกายนะคะ หรือว่าเพิ่มการออกกำลังกายนะคะ เพื่อทำให้ลำไส้ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีนะคะ ก็จะทำให้ขับถ่ายดีอึนิ่มได้ ข้อ 5 นะ อย่าลืมนะคะ ขับถ่ายให้เป็นเวลานะคะ ก็จะฝึกวินัยนะคะ ให้ลำไส้นะคะ สามารถที่จะอุจจาระออกมาให้เป็นเวลาเดิมของทุกๆวันได้นี้นะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาท้องผูกในคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมลูกได้ แต่ถ้าทำทุกวิถีทางแล้วนะคะ ปัญหาท้องผูกก็ยังไม่ดีขึ้น ควรที่จะปรึกษาคุณหมอนะคะ เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ